สวัสดีครับ ร้านซับโพไพรแทรกเตอร์อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามเดี๋ยวผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรครับ วันนี้พามาชมสินค้าอีกหนึ่งรายการเป็นรถไถคูโบต้า L3408 เครื่องเกียร์คลัตช์เดิมไม่เคยแกะครับ อุปกรณ์2ชิ้นผ่านหน้าผ่านหลัง มี2ราคาครับตามสภาพกับเช็คสภาพให้ รถเดิมครับ มีผุชายซุ้มล้อนิดหน่อย มี2ราคาครับ ตามสภาพอยู่ที่ 159,000 บาทครับ 159,000 บาท เช็คสภาพให้พร้อมใช้อยู่ที่ 179,000 บาทครับ มี2ราคาเรื่องเอกสารชุดโอนพร้อมครับ สนใจโทร 062-495-5957 ครับ 062-495-5957 ร้านซับโพไพรแทรกเตอร์อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามเดี๋ยวผมช่างยูอนุพงษ์โพไพร โฟวิวไดใช้งานได้ปกติครับยางถือว่าดี4เส้น L3408 เอกสารเล่มชุดโอนพร้อมครับคลัตช์ไม่เคยแกะเครื่องไม่เคยทำนะครับ กด2ชิ้น 062-495-5957 ครับ 062-495-5957 062-258-2525 เดี๋ยวผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรเจ้าของร้านซับโพไพรแทรกเตอร์ อย่าลืมครับซื้อขายแลกเปลี่ยนนึกถึงอนุพงษ์โพไพร ซับโพไพรแทรกเตอร์ครับ